น้องสายไหมเคยตกเบ็ดบ่
เอาละ คิดดีบ่ได้
ฮะ
บ่เคย
บ่เคยตกเบ็ดอยู่นี่
แม่น
ตกเบ็ดอยู่ใด
โอ๊ย ตกเบ็ดอยู่ในห้องน้ำเอ้ยบ่แม่น
เป็นหยังคือบ่มีแฟน
ตรงอะ
เอาตรงๆเลย
บ่มีไผเอา ไปตกเบ็ด
นี่แหละครับพี่น้องครับชีวิตคนโสด คนขี้เหงาครับ เนี่ยมีแต่ธรรมชาติเนี่ยนะฮะที่บำบัดความเหงาเราได้ครับ นี่คือบรรยากาศจังหวัดมุกดาหารนะครับเขาเอิ้นห้วยหยังครับห้วยสิงห์นะครับ เอ๊ขออนุญาตไปสัมภาษณ์น้องมึง <coughs> โทษทีครับ
เดี๋ยวกูเที่ยว
ทักทายเลยนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อิหยังก็ครับนี่
ซื้อสายไหมจ้า
ฮะ
ซื้อสายไหมจ้า
สายไหม
จ้า
เอาถุงหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวข่อยพันให้
โอ้ สาวห้วยสิงห์ตาฮักจังซี่ทุกคนครับตาฮักแม่นบ่
จ้าตา
ทุกคนเล่นบ่ครับ
แอนทุกคนเลย
เอาเป็นหยังต้องเอามือปิดปากไป
เขิน
บ่ต้องเขิน บ่ต้องเขินเฮ้ยอันนี้ไอ้น้องๆมานี่แหน่ล่ะมานี่แหน่มานี่แหน่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาคือเก็บไว้แต่อิหยังนั่นน่ะมาเบิ่งนี่
อุ้ย
ซื้อหยังครับ
ซื้อก๊อตครับ
ฮะ
ซื้อไปเปิดครับซื้อเปิด
เอาอีดีไม่เอาอีดี
ซื้อก๊อตครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อก๊อต เอานี่บ่อันนี้บ่ได้เตรียมเด้ครับอันนี้สดๆเลยซื้อคือกันกับอ้ายเด้ อ้ายซื้อหยังก่อนเพิ่นรู้จักอ้ายอยู่บ่
บ่อยาก
บ่รู้จักนะครับอ้ายซื้อก๊อตคือกัน
ครับ
คนซื้อก๊อตคือต้องหน้าตาดีคือ
เฮ้ย
บ่อยาก
บ่จัก
มันเป็นธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติ
ครับ
ต้องไปเจาะแก้มมาบ่
บ่ครับ
ไม่ได้อ้ายมาเบิ่งใกล้ๆดิมาเบิ่งใกล้ๆดิ นี่แก้มนี่บ่ได้เจาะบ่
บ่ครับ
ไปที่ฟังนี่เด้ นี่ ลักยิ้มอ่ะ เห็นบ่
ครับ
อันนี้บ่ได้เจาะแม่นบ่
ครับ
คือเป็นธรรมชาติเลย
แม่
เอ้าตำรวจมาจับดิ
เป็นหยังฮะ
ลักยิ้ม อันนี้อยู่ไสมุก
เมื่อยใจวะ เมื่อยใจเนาะ จักบาทนี่แม่
ไหวแทน
อันนี้เอามาตกปลาตกเบ็ดบ่ครับ
ครับ
ใส่เหยื่อหยังเบิ่งดิ
เหยื่อเปล่า
อ๋อเหยื่อ อันนี้เหยื่อปลอมบ่
ครับ
มันกินบ่มันกินบ่
บ่
ตกจักชั่วโมงล่ะ
มาบางยาเนี่ยครับ
บางยาท้อแท้ละ
ครับ
จังใดมึงก็บ่กินแน่นอน
แม่น
กูบ่น่ามาเลยจังซี่เนาะ
แม่น
คือบ่เหงื่อแท้ครับเป็นหยัง
บ่มีเงินซื้อครับ
เฮ้ยเหงื่อแท้บ่ยากเลยแล่นอ้อมนี่แป๊บเดียวก็ได้เหงื่อแล้ว
เอาล่ะ
เคยตกเบ็ดตกเบ็ดบ่ น้องชื่อหยังก่อน
ซื้อไหมจ้า
น้องสายไหม น้องสายไหมเคยตกเบ็ดบ่
เอาล่ะ คิดดีบ่ได้
ฮะ
บ่เคย
บ่เคยมาตกเบ็ดอยู่นี่เลยบ่
บ่เคย
บ่เคยตกเบ็ดอยู่นี่
แม่น
ตกเบ็ดอยู่ใด
โอ๊ย ตะเวนอยู่ในห้องน้ำเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นละ
อ๋อเลี้ยงปลาไว้ในเลี้ยงปลาไว้ในห้องน้ำมีบ่อ๋อก็เลยตกเบ็ดในห้องน้ำ
แม่นมีบ่ บ่เคยตกในบ่อใหญ่แบบนี้
บ่เพราะว่าตกตรงนี้บ่ได้คนมันหลาย
แม่น
เป็นจั่งใด
อุ๊ยพอแล้วอย่าถาม
เอาอ้ายถามด้วยใช้นาฬิกานี่รู้บ่ว่านาฬิกากับเวลามันต่างกันจั่งใด
บ่
บ่รู้แม่นบ่ อ้ายสิเว้าให้ฟังเด้อ นาฬิกาเวลาเราให้ผู้ใดไปแล้วเราสามารถขอคืนมาได้เดะ แต่เวลาน่ะเราให้ผู้ใดไปแล้วเราบ่สามารถขอมันคืนมาได้
ให้เด้อว่าคนถือกล้องนะ
อันนี้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นคือเวลาความสุขชีวิตของคนเราเนี่ยเวลาเราให้ใจไปให้เวลาผู้ใดไปเคยมีความรักบ่มีความรักบ่
ไม่เคย
ตอนนี้มีแฟนไหมตรงๆ
ไม่มีค่ะ
เป็นหยังคือบ่มีแฟนเพราะหยัง
ไม่
หน้าตาก็น่ารักขนาดนี้ต้องมี
อยากมี
เฮ้ยมันมีแหละแต่ว่าขี้ตั๋วเราซื่อตัว
อยากโสด บ่มี เว้ยคันมีสิมาหลอกทุกทีบ่
โทรหาไผใส่บางอย่างนะ
มื้อนั้น แล้วอิหยังเกาะ
โทรหาไผใส่บางอย่างนะ
อันนี้
<laughs> อันนี้ถูกนะ
อิหยังเกาะตัววางใส่เกาะ
เค
โทรหาไผบางอย่างครับ
เออโทรมา
เด้ผู้บ่าวข้อย
โทรมา บ่แม่นเขาถามโทรมาหาผู้ใดวางยา
โอ๊ยโทรหยังบ่มีดอก
บ่เชื่อดอกเนาะ
แม่น
เป็นไปได้บ่
บ่ได้บางอย่างข้อยยังเห็นเราคุยอยู่
เออคนเราอะน่ารักปานนี้บ่มีแฟนบ่มีคนคุยก็คือจักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ อย่างโตเคยมีแม่นบ่
บ่
อ้าว โตบ่มีแฟนบ่
บ่
เป็นหยังคือบ่มีแฟน เพราะหยัง
บ่จัก
คือยังบ่ถึงเวลาหรือจั่งใด
ตรงๆบ่
เอาตรงๆเลย
บ่มีไผเอา
<laughs>
เจ้าได้
เคยไปจีบเขาบ่
บ่
เอาจริงๆบ่เอามันต้องมีอะแบบว่าอยู่เป็นเวลาเรียนจั่งซี้เฮ้ยแม่งคนนี้กูโคตรมักเขาเลยว่ะ
บ่ ห้องข้อยบ่มีผู้หญิง
หมออาจสิอาจตัวอาจสิมักห้องอื่นก็ได้จั่งซี้นะ
แผนกข้อยบ่มีเลยมีสองสามคนหนึ่ง
แผนกหยังนี่
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แม่น
คือบ่จีบผู้ชายนำกันวะ เฮ้ย กูมักมึงเด้อจั่งซี้นะ
บ่มันบ่คือ
เรียนไฟฟ้าเฮ้ยบ่น่าเชื่อพี่น้องครับผมก็จบไฟฟ้าคือกันปวส.อ้ายปวส.ติ ตอนนี้อยู่ปวส.ใด
ปวช.1
ช.1บ่มีแฟน
ครับ
เวลาบ่มีแฟนเวลาเหงาๆเฮ็ดหยัง
เล่นโทรศัพท์ครับ
นอกจากเล่นโทรศัพท์เฮ็ดหยังอีก
สักรอบ
ฮะ อันใดก็ อิหยังก็ อิหยังก็เอานี่ถูกบ่ที่เขาบอก
บ่ครับ
<coughs> เขาบอกว่าตัวจักเว้าอีหลีบ่
บ่ครับ
เอ้าบอกเขาเอาอันนี้ไป
อะบ่ต้องเบ็ด
<laughs>
โอ้ย
นี่ตัว นี่ว่าเขาจักเว้านี่ให้เขาไปทักตรงนี้
เดี๋ยวว่า
มันติดประเทศลาวบ่
อยู่นี่บ่ติดอยู่นี่ติดป่า
อืม
ติดภูเขา
ติดป่าอยากติดใจบ่
บ่
ถ้าเราสิข้ามไปฝั่งลาวเนี่ย
ว่ายน้ำไป
ไปอยู่กับรักยิ้มไป
เออหยอก
เฮาข้ามไปจั่งใดสะพานบ่สะพานมันติดกับอิหยังเกาะเขตหยังเกาะ
เขต
เขตหยังเกาะเมืองหยังเกาะฝั่งลาวน่ะ
สะหวันนะเขต
แล้วเราข้ามไปมันสิพ้ออิหยังก่อนพ้อเมืองหยัง
พ้อรถพ้อคน
สะหวันนะเขตก็
เมืองสะหวันนะเขต
แม่น
เคยข้ามไปบ่
เคย มันมีรถบัสมันแต่กี้น่ะเขาบ่ให้เอารถใหญ่ข้ามไปเดะ
ไป เคยไปสะหวันนะเขตเนี่ยไม่ถูกใจอิหยัง
ถูกใจบักอ้วน
บักอ้วนคือหยังวะ
คือน้อง บักน้องอยู่ลาวไปเล่นแม่น
น้องชาย แล้วผู้ชายอยู่พู้นหน้าตาดีบ่
ก็บ่ดีส่ำอ้ายดอก
อย่าเด้อเอาอีหลีเด้อนี่ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอก อยากไปคือกันนะครับพี่น้องมันติดสะหวันนะเขตตรงนี้เขามาเฮ็ดหยังกันอยากรู้อะ
เขามาตกเบ็ด
อันนี้ก็หนีบ่พ้นจากตกเบ็ดนี่
บ่แม่นเขามานั่งดีดกีตาร์แต๊วๆ แล้วก็อิหยังมานั่งเล่นนั่งหัวนี่แหละกินน้ำคงน้ำโค้ก
กินน้ำโค้ก นะฮะปลอดสารแอลกอฮอล์ สุดยอดเลยบ่เข้าวัดเข้าวาปล่อยนกปล่อยปลาเข้าผับเข้าบาร์ปล่อยตัวปล่อยใจ
เจ้า
<laughs> อะมันสิมีขอวาร์ปเดะคนที่ไปคอมเมนต์ขอวาร์ปน้องคนนี้หน่อยจั่งซี้เดะ
คนไลค์ฮอด10อยู่บ่
เออเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่ง ฝากกดแชร์ไปแหน่เด้อครับพี่น้องชาวมุกดาหารแล้วก็พี่น้อง ทางอื่นอันนี้ภาษามุกดาหารเลยแม่นบ่
จ้า
โอเคๆน้องสายไหมเนาะแล้วก็นี่น้องอะไร น้องอะไรครับ
บิวบองเฮ้ยบิวตี้
โอ้กูเมื่อยจากรักยิ้มก็พอแล้ว
อยากดี
เฮ้ยน้องก๊อต ครับ บ๊ายบายสวัสดีหน่อย เออ มา ครับพี่น้องครับเจอกันใหม่เด้อข้าวเหนียวจงเจริญข้าวเหนียวจงเจริญบ่ข้าวเหนียวจงเจริญ
ข้าวเหนียวจงเจริญ